อ่าสวัสดีคุณผู้ชมท่านผู้เจริญทั้งหลายทุกคนด้วยตอนนี้เราอยู่กันในเกม Middle Earth Shadow of Mordor นั่นเอง หลายๆคนคงจะสังเกตแล้วว่าอ่ะผมพยายาม stream เกมนี้มาหลายล้านรอบมากๆแล้ว แต่ว่ามันไม่สามารถทำได้เลย เพราะว่าคอมผมแม่งโคตรกาก <laughs> stream แบบกระตุกกระตุกจนแบบทนทนไม่ได้อะมันมันดูไม่ได้มันเล่นไม่ได้ ปรับยังไงก็เล่นไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้อ่า Shadow Play ของทาง GeForce Experience อัดจอ ตรงๆเลยดีกว่า ก็ smooth มากเลยก็จะไม่มีความกระตุกใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ได้รับชมในคุณภาพระดับ เอช ดี ด้วยไงแจ่มว่าโคตรเทพเอาเป็นว่าเราอย่ารอช้าแล้วก็เล่นกันเลยดีกว่า ไป Story Mode ลุย มาถึงก็กระซิบกันข้างหูเลยเหรอเจ๊
In the land of Mordor, where the shadows lie. It was here, on the slopes of Mount Doom, that the Dark Lord Sauron was defeated by a last alliance of men and elves. It is here that for two and a half thousand years the Rangers of Gondor stood watch, guarding against a nameless threat they had all but forgotten. And while the strength of Gondor faded, the power and malice of Sauron grew in darkness. He has returned to Mordor. Shadow and flame have fallen on the Black Gate, and no mortal man can stand in its path.
อือหือ เปิดมาพร้อมกับภาพเบลอๆอืมรอเร่ เดเอล อืม ที่นอนอยู่ตรงนั้นนั่นใคร ใช่เดไฮเอลหรือเปล่า โอ้ กลายเป็นศพไปแล้ว อืม ตายไปแล้วอ่ะ นิ่งสนิทเลย อืม กลับมาภาพมีสี อันนี้คือย้อนอดีตใช่ไหม ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น นั่นเป็นการฟันที่ดี เหมาะที่จะฆ่าไก่ <laughs> จมจุยเฉย อืม ตีตูดเป็นหนึ่งดอก
Dear Hail, the mighty chicken
เดเอลนักฆ่าไก่
Come on.
มาดิ เข้ามาเลย
What would you have, huh?
แสดงให้พ่อเห็นหน่อย อ๋อ อันนี้ ลูกชายเหรอ อ๋อ เดเอลนี่เป็นลูก โห เป็นการประ อุ๊ย คลิกขวาเพื่อเคาน์เตอร์ เป็นการประดาบระหว่างพ่อลูกนั่นเอง เราจะต้อง ทำฟาดที่มันแรงมากกว่านี้ ถ้าอยากจะ สู้กับพ่อ ม
Don't forget to block.
แพรรี่ลูกชายอย่าลืมบล็อกโอ้ สอนเขาปุ๊บโดนฟันหลังหักปั๊บ
Your enemy will not always be as he appears.
หลังแอนมึง ปีกกล้าขาแข็งเหรอเดฮเอล กล้าตีพ่อเหรอพลังแห่งการตีพ่อตีแม่
Easy, son. You're not a soldier yet. I'll have your guts!
เดเอล ตัดฉากกลับมาตอนที่โดนบุกนี่คือโดนออกบุกใช่เอ้ย เดเอลมันก็เก่งนี่หว่า ผมโอเคพ่อ โดนออกบุกเหรอกด left ซ้ายแล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อ ground execution จิ้มไปหนึ่ง กด space bar เพื่อ spin อึ๊บอ่ะอ๋อโอเคโอเคกด space bar แล้วกด control ซ้ายเพื่อ tackle tackle อุ๊ยเอาดาบจิ้มโคตรสวย ไป ground execute ground execution โหดังกรอบหักไปเลย คอมโบพ่อลูก เหลือตรงไหนอีกเหลือตรงไหนอีก เอาเทียบฟาด ผลัก ground execute อุ้ยขี้ขวาขวากันกันบล็อกโอ้ หลังแอน บล็อกผลักฟาด เตะ จิ้มจุ่มเฮ้ยบล็อกก่อน อืมขอจิ้มต่อจิ้มจุ่ม เฮ้ยกูจะได้จิ้มไหมเนี่ยวันเนี้ยขวางนั่นแหละ จำไว้ลูกชายฟาดให้มันลึกๆฟาดให้มันลึกๆหมดแล้ว เราทุกคนปลอดภัยแล้วเพราะว่ามันตายหมดแล้ว
These orcs are much stronger than any we've ever seen. They're not orcs, they're Uruks. They're far worse. There's too many. Go find your mother.
อูรุกเหรอ
Go find your mother. Keep her safe. I'll be right behind you. Go.
อูรุกเหรอเป็นขั้นกว่าของออกเหรอ โอเคตัดภาพกลับมาฉากปัจจุบัน
Am I dead? You aren't banished from death.
เสียงใครอ่ะ เอ็กโคใส่หูซะด้วย From this from this from this <laughs> อุ๊ย ลอเล่เหรอ เป็นศพไปแล้ว เอา โอเคตัดภาพกลับมาสวยสดงดงามในอดีตอีกครั้งหนึ่ง อืมยิ้มซะด้วย ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ ไปไอ้หนุ่มเอาดอกไม้ไปให้เธอก่อนที่นายจะไม่มีโอกาสได้ให้อีกแล้ว
See mountains roll
เห็นกันชัดๆว่าตายยกครัวแน่นอน
road, let's not forget
รายการพี่หนุ่มปะเนี่ยตายยกครัว
the love I have for you. Dance on beaches in a frost,
อืมกด ชิปซ้ายเพื่อ stealth ตอน stealth อยู่กดคลิกซ้ายเพื่อจ
sneak moonlit fields of blue.
ู
May you cross another golden age,
<laughs> โรแมนติกซะไม่มีไป
preciousness reflowing.
จัดไปหนึ่งบทเพลงรัก อื
<laughs> Happy anniversary, my love.
ม
Talion, this is beautiful. Where did you find it?
I still have a few friends left in Gondor.
Did you talk to my father?
Yes, I did. And nothing has changed. He's still very stubborn.
I say we go anyway.
Dirhael will not come willingly.
There must be a better life than this.
Not now. But soon.
I'm just so tired of hiding here, Talion.
We must hide now, or we are both dead.
อื มแต่ฉากกลับมาก่อนที่จะถึงปัจจุบันนิดนึงไปเนี่ย เราต้องไปซ่อนไม่งั้นเราทั้งคู่ตายแน่ โอ้ ปรากฏการณ์โดนอุรุกบุก
We should have left when we had the chance.
Don't move.
อย่า ขยับ
I'll clear a path.
เดี๋ยวจะเคลียร์ทางให้เอง
I'm outnumbered. Stealth is my only advantage.
อ๋อ การ stealth เนี่ย เป็นอย่างเดียวที่ฉันช่ำชอง จัดไปพ่อหนุ่ม ราชันนัก stealth ราชันนักจิ้ม ไปราชานักจิ้ม มีสองตัว มันแยกกันไปซ้ายกับขวา เราจะไปทางซ้ายก่อน ไปจิ้มอีกหนึ่งจิ้มจุ่ม มีตรงนู้นอีกตัวหนึ่งโอเค เราจะค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องเข้าไป อย่างใจเย็น แล้วก็จิ้มให้หมด โอเค เคลียร์ เอ้า
Put the sword down, Ranger.
วางดาบลงเรนเจอร์เคกูทิ้งก็ได้ โอ้ยาโอหลังแอน ก็วางดาบแล้วไงจะโอ้พวกมึงนี่นะอืมแบล็คแฮนอยากได้ตัวเขาเป็นๆ
Take her!
เอาเธอไปอืมทำอะไรกูก็ได้ อย่าทำเมียกู ปล่อยเมียกูไปอ๋อ มันทำว่ะ มันทำซะเละเลย เขาจะต้องมีชีวิตอ๋อฟาดมาขนาดนี้ไม่น่าจะเหลือรอดละมั้งชีวิตกูเนี่ย โห โอ้โห ทุบอีก ทุบ ทุบเข้าไป เออ นั่นแหละสวย ไอ้ห่ำเอ้ย
Father! I'm right here, son. I'm right here.
Pakurizak. Gulnanakizak.
We will be together, my love. Soon. Forever.
Gurarmo Shirkush Agazkushu. Kantia Sukurizak. Gulnanakizak. Gurarmo Shirkush Agazkushu. Kantia Pakurizak. Gulnanakizak. Come back to me, Elf Lord.
คือมันใช้สามคนพ่อแม่ลูกนี่เป็นเครื่องบูชายัญในการอัญเชิญเอลฟ์ลอร์ดเหรอ โอ้โห โอเค ตัดกลับมาปัจจุบันเรียบร้อย น่าจะจบการ flashback แต่เพียงเท่านี้ สรุปคือ
What is this place?
อยู่ดีๆ ที่นี่ที่ไหน
See for yourself.
มาดูทางนี้ แต่นี่ใครเนี่ย ลุงเป็นใคร แสงสอดส่องมาแต่ไกลใช่ มันมันใช้พวกเราเป็นเครื่องบูชายัญในการอัญเชิญเอลฟ์ลอร์ดขึ้นมานะ บุกโจมตีเพื่อสิ่งนี้เลย
Now do you believe me, Ranger?
What has happened to me?
You are banished from death, cast adrift between the worlds of light and dark. Curse binds us together within the walls of Arda.
If what you say is true, then how do we break this curse?
We find the one who cast it on us, the Black Hand of Sauron.
คือตอนนี้ทั้งคู่โดนคำสาปของ Black Hand อย่างซาวรอนอยู่ทำให้ถูกกีดกันออกจากโลกแห่งความตาย ติดอยู่ในระหว่างโลกแห่งความเป็นและความตายแล้วก็แสงสว่างกับความมืด อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Middle Earth Shadow of Mordor อย่างเป็นทางการนะครับ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ในที่สุดเราก็ได้ ในที่สุดเราก็จะได้เล่นเกมนี้กันสักทีนึง หลังจากความพยายามหลายล้านปี ในสุดก็เป็นผล น้ำตาจะไหล สุดๆนี่มันช่างดูดีซะเหลือเกิน
This looks familiar.
Talion killed a nobleman, Ioreth. His life now belongs to Gondor.
Father, if you turn my love in, I shall swear I killed Lord Asgone when he attacked me. We shall both sacrifice our lives to Gondor.
อืม กด Control ซ้ายเพื่อ Reforge จัดไป โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง นี่มันโอดินสันหรือเปล่า โอ้ Fast Travel Unlock Unlock Fast Travel เพื่อปลดล็อกความทรงจำภูต กด Space Bar Continue อ่า การ unlock นี้จะปลดล็อก mission ปลดล็อกพื้นที่การเก็บสะสม แล้วก็ มีเรียนเนาะมีเรียนคืออะไร ตัว M นี่ อ๋อรวมก็เหมือนปลดล็อก map ปะเนี่ย ปีนหอคอย ปีนเสาปลดล็อก map นี่มัน Far Cry สามหรือเปล่า Space Bar แล้วก็เคลื่อนที่เพื่อกระโดดลงมาอืมกระโดดลงมาก็เจอกองทัพเลย
We missed one of you at Narcos, eh?
มาถึงก็โดน ถมถุยเลยหนึ่ง
An easy mistake to fix.
ดอก อ๋อ เฮ้ย คุณได้รับธนูหนึ่ง อี เอ นี่มันราราคอฟหรือเปล่า กดคลิกขวาเพื่อเข้าสู่โหมดการโจมตีระยะไกล คลิกซ้ายชาร์จ แล้วก็ยิงแบบลาล่าคอฟอืมสามตัว สี่ตัว โหดคักๆไม่ต้องใช้ระดาบเนี่ย ธนูอย่างเดียวเลยได้ปะ one shot one kill อุ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง เอ้าโดนจับ โดนตุย อืมสวน อืม เฮ้ย มือเรืองแสงก็มา
Go back to him.
กลับไปหาเขา โอ้ โอเคครับลุง โอเค ลุงไม่ต้องมาสั่งได้ปะละ <laughs> พอออกจาก cutscene แล้วภาพมัน drop ลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ กด Control ซ้ายเพื่อจับ กด Space Bar เพื่อล้วงข้อมูลเหรอ กด Space Bar เพื่อ ล้วงลับ อย่าต่อต้าน เสียงหลง กดอีกครั้งหนึ่ง
What do you know of the Black Hand of Sauron?
เพื่อล้วงลับตับแตก
He is a fiend, made of thin air.
What more?
A slave I had swears he fought him. I sold him for a cake of grog to Gimu the slaver.
อืม คือไอ้บอนนี่มันมีทาสคนหนึ่งที่ บอกว่าเคยเจอกับ Black Hand แต่ว่าขายไปแล้ว ขายแลกถังอะไรไปก็ไม่รู้ให้กับกิมวุค พวกนี้ก็คือกัปตันแห่ง Sauron's Army จะตอนแรกจะปรากฏเป็นเงาก่อน เพราะเรายังไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลของพวกนี้กด Space Bar โอเค จากการที่เราล้วงลับตับแตกมาจะทำให้เราสามารถปลดล็อกข้อมูลเกี่ยวกับกัปตันได้กด Space Bar เพื่อดูข้อมูล นี่ไง Gimwolf the Slaver โอเค เปิดเผยข้อมูลของ Gimwolf ออกมา อ๋อ ปลดล็อก โอเค กด Space Bar เพื่อ Mark Gimwolf เป็น Target จัดไป นี่เป็นเป้าหมายที่เราต้องไป อืม พลังนี่ มันอะไร
That is where we have to go.
กัน นั่นแหละคือที่ที่เราจะต้องไปกันนะไอ้หนุ่ม
If one can trust a good
ถ้าเราสามารถเชื่อ
Trust has nothing to do with it. His thoughts cannot lie.
โอ้อยู่ดีก็ได้รับพลังมา พลังแห่งพูด โอ้แสบตา แสบตาเหลือเกิน แสงช่างจ้าเหลือเกิน โอเค Tutorial Mission สีทองหมายถึงว่าเป็น อ่า Go Icon Adventure Story เป็น Story Mode ถ้าเป็นสีทองจะเป็น อ่า Mission Mission ในเรื่อง ถ้าเป็นสีแดงจะเป็นการบุกโจมตีอุรุก เพื่อที่จะได้รับค่า power มาเพื่อ unlock ability tier สีฟ้าจะเป็น Side Quest เพื่อเก็บสะสม อ่า reward จะได้ Meridian อ๋อ Meridian คือแต้มเอาไว้อัปเกรด โอเค เข้าใจละ โอเค จะมี ตอนนี้จะมี main mission อยู่สองแบบ ถ้าเป็นรูปกำปั้นขึ้นมาก็คือ The Slaver คือช่วย ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเรามนุษย์ที่ถูกจับไป อืม แล้วก็ Find the Black Captain โอเค ถ้าเป็นรูปหัวกะโหลกก็คือ The Spirit of Mordor เรียนรู้เกี่ยวกับสังคมของพวกอุรุก แล้วก็ Take down Sauron Army โอเคครับ จัดไป พร้อมจะลุยมาตั้งนานแล้วบอกเลย ตื่นเต้นสุดๆเล่นเกม นี
The world has changed.
้
Nothing makes sense.
โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีอะไร ที่มัน make sense เลย
Nothing is
ไม่มี เอ้ย เอ้ย นั่นมันตัวอะไร
The future and the past are linked in darkness.
เฮ้ย เอ้ย พี่ชาย
I don't understand why I'm here.
อ่า ลงไปน่าจะหวั่นแน่ๆ
Ah,
เอามันสู้กันเองเอามันจับออกกิน
let's go find the Slayer. His mind may provide answers.
โอ้โห ออกยังไม่รอด ถ้ากูลงไปน่าจะหวั่น ย่องแล้วกัน พี่ลงไปผมจะทำ quest ไม่เจอตัวแบบนี้ตั้งแต่ต้นมันเห็นกูแล้ว มัน โอ้โห มันปาหิน มันเป็นแก๊งปาหิน เอาได้เสียดิ ได้เสียไอ้หนุ่ม เอ็งเฮ้านะใช่ไหมถ้าอุ๊ถ้าเอ็งเฮ้า เอ็งเฮ้าเราก็มาเจอกัน ถ้าเอ็งเฮ้า เอ็ง โอเค Tutorial Awareness อ่า สัญลักษณ์สีเหลืองที่อยู่บนหัวออกก็คือว่ามันยังไม่สังเกตเห็นเรา ถ้าเป็นสีแดงก็คือมันจะระแวงเราแล้ว แสดงว่ามันเห็นเราแน่เออขอบคุณมาก โอ้ โอ้โดนทีเดียว อันนี้คือโดนทีเดียว อันนี้คือโดน อือหือ นี่เลือกระดับความยากแบบไหนมาวะเนี่ย เปิดเกมมาก็หวั่นไปแล้วหนึ่ง นี่มันเกมอะไรกัน
What are these towers of silver?
They are lights to guide us in the land of shadow, where all other lights may fail.
เออ
Pale reflections of the light of the two trees, and memories of a lost kingdom.
โอเค เหมือนว่าเราจะตายไม่ได้ ทุกครั้งที่เราหวั่นเราจะกลับมาที่หอคอยนี้ครั้งหนึ่ง ถือว่าโชคดีไป นึกว่าจะแบบเริ่มเกมใหม่ ถ้าเป็นงั้นขนลุกเลยนะ โอเค ถ้าเราอยู่ในพุ่มไม้ เราจะเข้าสู่ stealth mode แบบ auto ทันที เราโอ้ไม่สนใจโว้ย อย่ามายุ่ง อย่าไปทำ quest ไม่แวะแล้ว ไม่แวะ ไม่แวะ โอ้เจอตัวเมื่อกี้เข้าไปหมด หมดซึ่งความอยากแวะใดๆทั้งสิ้น ขอเคลียร์ก่อนนะ ขอเคลียร์ story mission ก่อน ที่เหลือค่อยว่ากันไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อย่าเพิ่งเข้ามากันสิ Jawed outline display your last known position อ๋อ ไปรับ mission กันเลยดีกว่า โอเค โอเค เขากระซินมาแล้วหนึ่งดอก อืม คนโดนวิ่งไล่ ทุบ ทุบเอ้ย นิ่งไปเลยตายแล้วเหรอ
Well, this doesn't bode well.
Don't you see? The prisoner created a distraction.
โอ้โดนลากไปแล้ว ไอ้พวกนี้นี่มันเหิมเกริมจริงๆ
Why use your human sight to track the Uruk?
Identity Gimuk
I see more than any mortal.
ทำไมถึงใช้ร่างมนุษย์ตามหาเราอุรุกล่ะ ฉันได้เห็นได้มากกว่าที่นายเห็นอีกนะ ใช่ปะวะ อ่านซับไม่ทัน <laughs> เข้า กด V เพื่อเข้าสู่ Red World โอเค เพื่อที่จะ ล้วง ดูข้อมูลของเป้าหมาย
Slay the orc captain. Cut off the head of the snake, and the body will wither.
ตืบออกกับตันซะ โอเคครับ
Archers.
ผมรู้แล้ว พี่
I must take out the eyes of the camp.
อืม มีนักนูด้วยมีนักนู เราต้องเอานักนูลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยว งานหยาบแน่ๆ นี่ไง มีอ่าโบนัส objective มา Eliminate Archer before attacking Gimuk มีอยู่สี่ตัวด้วยกัน เราต้อง เราต้อง stealth ค่อยๆย่องไปจิ้ม จิ้ม Archer ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันจิ้มจุ่มเข้าไป อีกตัวหนึ่งมันมันกำลังจะเห็นเราแล้ว มันระแวงเราแล้ว มันระแวงเราต้องลาล่าคอฟ อุ้ยไม่ตาย ชิบหายแล้ว ชิบ ชิบหายแล้ว ยิงซ้ำ โอเค เกือบ เกือบไป เกือบงานเข้า โอเค เก็บลูกธนูไปหนึ่งดอก มาค่อยย่อง ไปสองตัวแล้ว เรายังเหลืออีก เหลืออีกสองตัวด้วยกันสำหรับดักนู ดักนู ไอเชอร์ โอเค ตรงนี้ลาล่าคอฟไปหนึ่งตัว มีนักธนูตรงนู้นอีกสองตัว อืม โอเค หายไปแล้วใช่ไหม เอาละ หนึ่งนัด หนึ่งคิว ไม่ใช่ดิ เมื่อกี้สองนัดนี่หว่า Archer ตัวเมื่อกี้ เอาล่ะ ตอนนี้เรา take ไปแล้วสองตัว ยังเหลืออีกสองตัวตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง เรายิงตรงนู้นก่อนแล้วเราค่อย stealth ตรงนี้ stealth ตรงนี้แบบจิ้มจุ่มเรียบร้อยโบนัส objective เสร็จสิ้น เรา เราทำโบนัสเสร็จแล้วที่เหลือก็คือ กระทืบกิมหมู อืมว่าไงจ๊ะทักทายเหรอ อยู่ดีๆก็มาทักทายกันอยากเจ็บละสิบล็อกไว้หนึ่งฟาดต่อฟาดเข้าไปเออ เออฟาดอืมบล็อกบล็อกฟาดฟาดบล็อกโดดข้ามหัวโดดข้ามหัวฟาดฟาดฟาดเข้าไปบล็อกบล็อกอืม เอ้ยบล็อกก่อนโอเคโอเคได้อยู่สวยอยู่สวยอยู่คุณตระสวยอยู่ สวยอยู่คุณตระบล็อกทำไมมันเยอะจังวะ นี่ขนาดเก็บ archer ไปแล้วเนี่ยงานน่าจะหยาบพอสมควรโอ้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 ยฟาด เตะโดดข้ามฟาดต่ออืม เออเออมันขึ้นเขียวแล้วมันขึ้นเขียวแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเฮ้ยบล็อกก่อนโอ้ยบล็อก ปาดฟาดเตะฟาดบล็อก ฟาดฟาด ขอขอกระลาไว้สิคิวโอ้ยไม่ได้โดนขัดโดนขัด อ้อมหัวก่อนอ้อมหัว เอ้ยเรามีท่านี้อยู่จำได้ว่าเรามีท่านี้อยู่แป๊บนึงจำได้ว่าเรามีท่าหมัดแห่งพูดโอ้ยโดนโดน กับ combo อืม combo อิ่มคุ้ม combo โอ้ยทำไมมัน มึงรักเพื่อนกันเหรออ๋ออ๋อเจ็บเอ้ยมึง รักเพื่อนกันนะเหรอ รู้จักจุดจบคนรักเพื่อนเปล่ารู้จักจุดจบคนรักเพื่อนหรือเปล่า เรียบร้อยพอเราฆ่าหัวหน้าได้ที่เหลือก็แตกพ่าย กด control ซ้ายเพื่อเก็บ rune เซลไว้ epic โอเคกัปตันที่ตายจะ drop rune ออกมาสามารถใส่ใน weapon ได้เพื่อเสริมพลังแบบสุดๆโอเค dagger rune ไหนดูซิมีอะไรน่าใช้บ้าง อืมอัปเกรดเสร็จแล้วก็เข้า cutscene อันนี้ใช่ทาสคนที่เราตามหาอยู่หรือเปล่า เฮ้ยข้างหลังแต่เลี้ยงข้างหลังมีคนมา ใครอะ
So you didn't die ten years ago.
I take it you did not come here to arrest me for treason, Captain?
You and I are all that remains of that garrison, Hirgon.
Then why did you come here?
I'm looking for a slave that fought the Black Hand of Sauron.
More like ran away from him.
You know this man?
Of course. You're staring at him.
Where are the servants of the Dark Lord? Do you even know?
Perhaps.
This is no time to keep secrets.
I have been stuck here for weeks. Steady. Come to the outcast camp. We shall ask my scouts.
I'll be there.
It's just another orc.
No. Someone who wants to be seen. We should tread with caution.
โอเค จบ mission ไปแล้ว พร้อมกับได้รับ เอ็กซ์ พี หกร้อย กับ Meridian อีก ห้าสิบ แต้ม แบบอิ่มคุ้ม Ability Point Up ด้วย เอาล่ะครับ ในเมื่อเราจบ mission แรกลงไปอย่างสวยงามแล้ว ก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนสำหรับ part นี้ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน เดี๋ยว part หน้าจะมาเล่นกันแบบ อิ่มๆ จุกๆ อิ่มคุ้มแน่นอน ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายด้วยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย